สวัสดีครับมาพบกับคิออสกู๊ดคาร์รถซิ่งอีกแล้วนะครับวันนี้มีรถสปอร์ตมาให้ดูอีกหนึ่งคันนะผมเป็นสปอร์ตคูเป้เหมือนเดิมนะครับเป็นสองประตูสี่ที่นั่งนะครับ เอ่อรถคันนี้ปีศูนย์แปดนะผมจดศูนย์เก้านะเป็นรถที่นำเข้าแบบสามสิบสองเป็นตัวออปชั่นเต็มด้วยนะผมบอกให้เลยนะออปชั่นเต็ม วี แปด เครื่อง สี่จุดสอง ลิตรนะผมสามร้อยสี่สิบแรงม้านะผมแต่ผมว่า เปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรมาแล้วเรียบร้อยนะผมว่าน่าจะแรงม้าเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าไม่ได้ขึ้น dyno นะผมก็ต้องแจ้งไปตามสเปครถที่เขาแจ้งมาจากโรงงานไปก่อนผมนี่คือ All Wheel Drive นะผมมาพบกันกับเจ้า Audi S ไฟ นะผมนี่คือ Audi S ห้า นะครับเป็นตัว เอส ห้า นะไม่ใช่ เอ ห้า นะแล้วก็เป็นตัวออปชั่นเต็มนะผมเพราะว่าเป็นตัวรถที่นำเข้าแบบสามสิบสองอ่ะมาดูกันมาดูกันมาดูกันนี่คุณดูกระจงกระจังหน้านะนี่ ใครที่เป็นสาวกค่ายนะผมสี่ห่วงอ่านี่สี่ห่วงนะผมยิ่งทนหายห่วงไปใหญ่นะครับล้อมงล้อแม็กมาให้ครบเต็มระบบเลยนะนี่ มาพร้อม ชุดบงชุดเบรกนะผมเป็นตัวของ Audi ตรงรุ่นกันเลยทีเดียวแล้วแบบว่าล้อนี่แบบอมๆซุ้มเลยนะผมโช้คเป็นโช้ค เค ดับเบิลยู V สาม นะโช้ค เค ดับเบิลยู V สาม ลงตัวสุดๆยางมิชลินรัดมาให้เรียบร้อยนะผมนี่สีสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมสีขาวนะสีขาวสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ วี แปด เรียบร้อยนะครับดูดูดูเนียนๆผมบอกเลยว่าโคตรลั่นนะเดี๋ยวค่อยไปฟังเสียงกันเดี๋ยวค่อยไปฟังเสียงกันเนาะดูตัวรถรอบคันกันก่อนผมจัดฟิตมง fitment ให้แล้วเรียบร้อยนะผมลงตัวนะชุดธงชุดท่อเฮดดง header มาครบนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะผมนี่ เอส ห้า เห็นไหม สัญลักษณ์ เอส ห้า นะผม เอส ไฟ อ่าก็จะมีน้อยคันนะผมมีน้อยคันนะตอนนี้ที่ เอ่อมีลงขายในตลาดก็น่าจะมีคันนี้คันเดียวนะผมที่เหลือก็คือขายไปหมดเรียบร้อยผมเนี่ยก็ คุณดูเส้นสายผมอยากให้ดูเส้นสายมากเลยคุณดูเส้นสายนะ แบบเส้นสายนี่แบบว่าแบบโอ้โห คมคมคมจัดผมบอกเลยคมเลย รถนี่เส้นทรงเส้นสายคมๆเลยอ่ะมาดูภายในกันหน่อยภายในนะครับผมภายในจะเป็นเบาะหนังสีแดงนะเบาะหนังสีแดงนะให้ feeling ความเป็นสปอร์ตแบบว่าโอ้โหผมบอกเลยนะสุดๆนะสุดๆนะสุดๆเลยแล้วก็เป็น สี่ที่นั่งนะผมเบาะใหญ่เบาะใหญ่นั่งสบายนะครับเบาะใหญ่นั่งสบาย สำหรับเจ้าตัวนี้ผมมีมีเอเอ่อโลโก้ของ เอส ไฟ ให้ด้วยดูหลังคานะครับผมหลังคาเป็นหุ้ม ผ้าอาคันทาร่าสีแดงมานะโอ้โหผมบอกเลย feeling มันดีจัดอะ feeling ดีพวงมาลัยนะผมพวงมาลัยก็หุ้มเป็น CARBON Kevlar ผมเป็นชง paddle shift นะ CARBON Kevlar เรียบร้อยมีไอ้นี่ด้วยเอ่อ ตัวชุดที่เป็น เรียกอะไรอะคันเร่งเนี่ยผมคันเร่งไฟฟ้านะ ขับโคตรดีเนี่ยขับดีมากขับดีมากบอกเลยขับดีมากนะคันนี้ดีมากนะ ภายนงภายใน CARBON Kevlar เต็มเลยนะผมเป็นเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ขับขี่ง่ายนะผมขับขี่ง่ายสบายๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนิดนึงเนาะไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนิดนึง เดี๋ยวรอฟังเสียงเครื่องไอ้ฟังเสียงท่อนะ ขุมพลัง วี แปด นี่ผมว่าต่อไปมันก็จะไม่คือด้วยความที่มันไม่มีผลิตนะครับด้วยความที่มันไม่มีผลิตต่อไปผมบอกเลยนะราคาขยับขึ้นแน่นอนผมใครที่มีกำลังมีเก็บไว้มีที่จอดนะผมแนะนำนะให้ซื้อเก็บไว้ได้เลยนะผมพวกนี้ราคาขึ้นแน่นอนนะอ่าแล้วก็ ชุดกรองนะผมเป็นของ เอ ดับเบิลยู อี Tuning นะนี่ตรงรุ่นเลยเป็น CARBON Kevlar ด้วยนะผม CARBON Kevlar นะนี่ วี แปด FSI แล้วรถเหมือนเดิมผมเดี๋ยวผมชี้ดูโครงทรงโครงสร้างรถนี่เดิมสวยแห้งกิ๊กเลยฮะ รอยสปอตเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดนี่คือเอ่อเป็นเอกลักษณ์ของที่กู๊ดคาร์รถซิ่งเลยนะผม ดู แผ่นกันความร้อนความร้อนอยู่ครบนะอยู่ครบ นี่ก็เหมือนเดิมครับผมนี่แม่ อยู่รอยสปงสปอตเดิมจากโรงงานนะผมเพราะฉะนั้นรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ นี่ดูนี่ชุดคาร์บอนคาร์บอนมาเต็มเลยนะเต็มระบบเลย ผมว่าสวยนะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูหน่อยเนาะลองสตาร์ทเครื่องดูหน่อยดีกว่า ลองสตาร์ทเครื่องให้ดูหน่อยดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูปุ๊บอ่า โอเค เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันหน่อยแต่ว่าไมค์อยู่ที่ผมนะผมว่าแต่ผมว่าน่าจะได้ยินนะแต่ผมบอกเลยตัวจริงนี่โอ้โห ลั่นจัดอะนี่เดี๋ยว ลั่นจัดลั่นจัด กุญแจนะผมเป็น push start นะ push start นะผม push start เปิดไฟตึ๊บ เปิดไฟ จึ๊บ อืม ใครจะไปเบิ้ลให้มาได้ไปถึง <laughs> อยากให้ได้ยินเสียงท่อมากเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตวางไม้นิดนึงนะขออนุญาตวางไม้นิดนึง
มันน่าจะใกล้ไปพี่ใกล้ไหม
ยังไงครับเหมือนที่แจ้งไว้ไหมฮะ สุดบอกเลย อันนี้ เออ บอกเลยนะครับสุดแน่นอนนะผม ทีเด็ดเลยผมบอกแล้วผมไม่มีอ้อมค้อมไม่มีอ้อมค้อม ชุดฟงชุดไฟ ติดหมดนะเทสให้หมดนะผมเผื่อว่าพี่ๆเพื่อนน้องๆที่อยู่ใกล้อยู่ไกลไม่มีเวลามานะผมโอนเงินเต็มจำนวนเรามีสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านนะ ระบบฟงระบบไฟติดหมดนะผมไปดูข้างหลังหน่อยดิ้งปะ ไปดูไฟข้างหลังหน่อยซิติดจริงว่านี่หูนะครับผมหูเผิงติดหมดนะอ่าเราเช็คระบบไฟให้ลูกค้าด้วยนะครับ เผื่อว่าอยู่ไกลผมว่าลูกค้าส่วนใหญ่ไม่มีเวลามาเราเข้าใจนะนี่ไฟป้ายทะเบียนติดหมดนะ สวยๆเลยผมโดยรวมสวยๆเลยรถคือตัวรถสีเสือสวยร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมของตรงของแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะเอาไปลงไว้ให้นะผมอ่ะแล้วก็มาสรุปให้อีกทีนึงนะครับ รถคันนี้นะผมเป็น Audi S ไฟว์ นะครับ Audi S ไฟว์ นะผมเป็นรถนำเข้าแบบสามสิบสองนะฮะเปิดขายในราคาแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะผมจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะฮะดาว สองแสนสี่หมื่น นะผมผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ห้าปีอ่าแล้วผมแล้วก็รายลงรายละเอียดเดี๋ยวผมใส่เอาไว้ให้นะใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตคูเป้สองประตูสี่ที่นั่งที่เป็นตัวนำเข้าแล้วก็เป็นตัว ผมว่าก็หายากนะ หายากในระดับหนึ่งเลยนะผมว่าส่วนใหญ่จะเจอเราจะเจอเฉพาะ S ห้า ผมผมมองในมุมมองผมเองผมมองว่ามันเป็นตัว rare item ได้นะเพราะว่าไอเนี่ยคือเบาะคือตัว S ห้า ที่เป็นตัวนำเข้าแบบ สามสิบสอง แล้วก็ออปชั่นออปชั่นมาเต็มนะของตรงของแต่งบอกเลย โอ้โหเยอะเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ในรายละเอียดนะผมเพราะว่าคุยมาก็ เหมือนมันไล่ไม่หมดผมมันไล่ไม่หมดเนาะนะก็เหมือนเดิมนะผมคลิปวิดีโอของผมนะครับจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะผมวัตถุประสงค์ในการทำคลิปของพวกเราก็คือ เราอยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะผมได้เห็นตัวรถจริง ๆ สภาพรถจริง ๆ ว่ามันเป็นยังไงผมเผื่อว่าอยู่ไกลอยู่ใกล้ไม่มีเวลามา อยากจะให้สไลด์ส่งดูคลิปวิดีโอจบเรียบร้อยบอกพี่วัดสไลด์ส่งได้ไหมอะไรเงี้ยผมชอบถูกใจโอนเงินมาเต็มจำนวนนะผม คลิปวิดีโอที่ท่านเห็นนั่นคือสภาพรถจริง ๆ ตัวรถจริงๆผมผมไม่ได้มีการใส่สีใส่แสงใส่เอฟเฟกต์หรือว่าตัดแต่งตัดต่อใดทั้งสิ้นนะผม take เดียวม้วนเดียวจบนะผมผิดพลาดคือผิดพลาดผมต้องขออภัยไว้ด้วย ถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะครับ อยากจะดูภาพนิ่งไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะขอบคุณครับสวัสดีครับ